ช่วยด้วยน้ำจะท่วมมาแล้วเนี่ย ฝนยังตกอยู่นะเนี่ยน้ำจะลงดอยมาอีก นี้เริ่มเข้าสนามมาแล้วเนี่ย อันนี้คือโหเข้ามาแล้ว แต่คิดว่ายังมีน้ำจากบนภูเขาอีกนะเนี่ย และฝนก็ยังคง ปรอยๆอยู่น่าจะมีฝนตกบนภูเขาอยู่ อันนี้ บ้านน่าจะสูงประมาณนี้เนาะตัวบ้าน เท่านี้แหละ กาดท่วมสนาม ฝั่งบ้านฝั่งโน้นท่วมแล้วแต่ไม่ถ่ายให้ดูนะ เอาแค่นี้พอ พี่จุ๊บมันก็ห้าวเวอร์บางมันไม่เหมือนทุกวันใช่ไหม ฟังเสียงน้ำใช่ไหมน้ำล้นแล้วตอนนี้ลงท่อระบายน้ำถ้ามันระบายออกไปหาคันคลองไม่ทัน มีอะไร อุดตันแบบนี้เนาะน้ำก็ระบายไม่ทันน้ำบนดอยมีสิทธิ์ลงมาได้อีกแล้วก็แต่ว่าถึงแม้ฝนจะไม่หนักเท่าเมื่อวานแล้วแต่น่าจะยังพอมีอยู่ พี่จุ๊บแกก็ มึนละอีพี่จุ๊บ อาทิตย์นี้ก็เลยไม่มีฟีลลิ่งในการทำคลิปพี่จุ๊บเลย <laughs> เมื่อเช้าพี่จุ๊บใส่เสื้อกันฝนไปเดินด้วยไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าฝนตกขี้เกียจ นี่ถ่ายให้ดูพี่จุ๊บมันนั่งเฝ้าน้ำท่วมเหมือนกัน ฝั่งนี้ยังไม่ได้ท่วมแต่ว่ามันก็น้ำขึ้นสูงอันนี้คือเสียงน้ำลงท่อระบายน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้รถมารถมาอันนี้รถมาขอดูนะรถมานะ นี่ <laughs> แล้ว ได้ไหมเหรอ อันนี้น่าจะค่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อกลางวันยังไม่ท่วมทาง ตอนนี้ตอนเย็นก็เริ่มท่วมแล้วตอนนี้ คอยดูคืนนี้อีกทีหนึ่งตื่นมาเนี่ยพี่จุ๊บได้ลงน้ำแน่เลยนะใช่ไหมตื่นมาพี่จุ๊บวิ่งลงน้ำเลยใช่ไหม อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของบ้านมันจะเป็นคลองซอยคลองระบายน้ำคลองซอยเนาะแล้วก็เป็นรั้วต้นมะขาม พรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะลงไม่งั้นมะขามอยู่ใต้น้ำ 2-3 วันอาจจะติดโรคมะม่วงกับตัว จุ๊บนอนเฝ้าฝนใช่ไหมลูก ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย แบบนี้ น้ำจะสูงขึ้นอีกไหมเนาะน้ำบนภูเขาจะทยอยลงมาเพิ่มมวลน้ำข้างล่างอีกไหมเนาะ อย่าสูงมากแล้วกันเนาะอย่าสูงเกินนิ้วแล้วกันเนาะแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมพี่จุ๊บ พี่จุ๊บยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลย